สำหรับคำถามในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าจะคงเป็นคำถามที่แคลงใจแล้วก็คาใจของใครหลาย ๆ คนนะครับคำถามนี้ได้มาจากหมู่อันลับนั่นเองครับผมอ่านเดี๋ยวเราไปฟังคำถามกันก่อนเลยดีกว่า เป็นหมู่อันลับได้ปีกว่าๆแล้วครับบางเวลาพูดคุยเรื่องศาสนา มุสลิมตั้งแต่กำเนิดชอบบอกว่าผมอ่ะเป็นมุสลิมใหม่ ให้ฟังมุสลิมเดิมก็พอ คือผมสอนมุสลิมเดิมไม่ได้หรอครับ เวลาที่พอคุยกันแล้วผมรู้สึกว่ามันขัดกับอัลกุรอาน หรือที่เคยฟังอาจารย์หลาย ๆ คน อืม อันนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่มันน่าสนใจอย่างมาก ๆ เลยนะ ถ้าหากว่าเราเป็นมุสลิมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เราจะมีสิทธิ์ที่จะสอนหรือว่าบอกกล่าวมุสลิมที่เขาเป็นตั้งแต่กำเนิดไหม ตอบตรงๆ ตอบตรงๆเลยว่าสอนได้มีสิทธิ์ แล้วก็สมควรสอนด้วย ถ้าหากว่ามุสลิมตั้งแต่กำเนิดนั้นเขาทำผิดหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยอันที่จริงเนี่ยมุสลิมบางคนตั้งแต่กำเนิดเนี่ยแหละที่ไม่เข้าใจอะไรในอิสลามเอาซะเลย ไม่ต้องยกคนอื่นไกลครับผมยกอย่างตัวผม ผมไม่ได้เป็นผมเหมือนในวันนี้ ก่อนที่ผมจะเป็นแบบนี้ก่อนหน้านั้นผมเรียกได้ว่าเป็นมุสลิมที่อยู่ในขั้นเลวทรามต่ำช้า ชั่วช้าแล้วก็สถุนมากๆ ถ้าหากว่าอัลลอฮ์เนี่ยไม่ทรงห้ามไว้ในการโอ้อวดในบาป ผมจะสาธยายให้ทุกคนฟังให้หมดเลยว่าผมนั้นผ่านอะไรมาบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีใครอยากฟังนะคอมเมนต์คำว่ารอฟังรอฟังรอฟังไว้เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเป็นผมในวันนี้ผมผ่านอะไรมาบ้าง โดยที่จะไม่เอาบาปมาโอ้อวดนะ แต่คือเหมือนแบบว่าจะเกริ่นๆให้ฟังอะไรประมาณนั้น แล้วเหตุการณ์อะไร เพราะอะไรผมถึงเป็นผมในวันนี้ ถ้าใครอยากฟังก็คอมเมนต์คำว่ารอฟังไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟัง อ่ะมาต่อกันที่ว่าเป็นมุสลิมใหม่เนี่ยสอนมุสลิมเดิมได้ไหม สอนได้ครับผมไม่มีปัญหาเลย ศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ใช่บาบอ ไม่ใช่โต๊ะครูหรือว่าไม่ใช่เฉพาะอาจารย์ผู้มีความรู้ที่สามารถบอกกล่าวพูดคุยหรือว่าสอนศาสนาได้ หน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนา หรือว่าหน้าที่ในการสอนศาสนาเนี่ยเป็นของมุสลิมทุกคน เพียงแต่ว่ามีจุดแล้วก็มีประเด็นนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะบอกกล่าว หรือว่าสิ่งที่คุณจะสอนนั้นน่ะหนึ่งคุณจะต้องมีหลักฐานแน่ชัด สามารถสืบเสาะสามารถสืบได้ว่าสิ่งที่คุณสอนสิ่งที่คุณบอกกล่าว สิ่งที่คุณโต้แย้ง สิ่งที่คุณชี้แจงนั่นน่ะใครเป็นผู้กล่าวมาจากไหน ย้อนรอยกลับไปได้ตั้งแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหนจนกว่าถึงสิ่งที่ท่านนบีพูด ถ้าหากว่าเป็นหะดีษหรือถ้าหากว่าเป็นอัลกุรอาน คุณจะต้องสามารถระบุได้หรือว่าบอกได้ว่าคำนี้เนี่ยมาจากอายะไหนมาจากซูเราะห์ไหน ถ้าหากว่าคุณจะทำการสอนหรือว่าทำการบอกกล่าว หรือว่าคุณจะทำการพูดอะไรสักอย่าง คุณจะต้องชัวร์คุณจะต้องแน่ใจ คุณจะต้องแน่ชัดว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องมโน มันมีจริงในคำสอน มันมีจริงในหะดีษมันมีจริงในอัลกุรอาน มันมีจริงในคำบอกเล่า ถ้าหากว่าคุณแน่ใจคุณชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็สามารถสอนอิสลามตั้งแต่กำเนิดได้ ส่วนอิสลามตั้งแต่กำเนิดคุณก็ต้องยอมรับและก็รับฟังนะครับผมว่าศาสนาเนี่ยคือการตักเตือน คนที่เขาเป็นหมูอันลับบางคนเขาก็ไม่ได้เข้ามาด้วยกับการแต่งงานบางคนที่เขาเข้ามาเพราะว่าเขาเนี่ยน่าศรัทธาจริงๆเขาเกิดความศรัทธาด้วยหัวใจของเขาจริงๆดังนั้นเลยเนี่ยหมูอันลับพวกนี้เนี่ยเขาจะมีความศรัทธาที่มั่นคงกว่ามุสลิมเดิมตั้งแต่กำเนิดอย่างเราเราเสียอีกถ้าคุณคิดว่าคุณชัวร์ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ชัดถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีในหะดีษถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณเข้าใจสิ่งที่คุณไปอ่านมาเนี่ยมันมีในอัลกุรอานจริงๆแล้วคุณเข้าใจเนื้อหาหรือว่าเข้าใจบทความนั้นจริงๆคุณก็สามารถที่จะสอนหรือว่าบอกกล่าวให้กับบรรดามุสลิมตั้งแต่กำเนิดได้ส่วนมุสลิมคนนั้นเขาจะฟังหรือว่าไม่ฟังก็อยู่ที่ตัวของเขาคุณอาจจะเป็นหมูอันลับที่ศึกษาอัลกุรอานมาเป็นปีๆที่ศึกษาอิสลามมาเป็นปีๆจนวันนี้จนตอนนี้คุณกล่าวคำตอบรับเข้าอิสลามเพียงแค่สองชั่วโมงคุณก็สามารถที่จะบอกกล่าวหรือว่าสามารถที่จะสอนมุสลิมตั้งแต่กำเนิดได้อย่างที่ข้อความที่คุณพิมพ์มาเนี่ยคุณเป็นหมูอันลับปีกว่าๆปีกว่าๆนี่เขาไม่ได้เรียกหมูอันลับแล้วคุณเป็นมุสลิมเต็มตัวแล้วปีกว่าๆเขาไม่เรียกแล้วว่าหมูอันลับฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาที่คุณกำลังพบเจออยู่ณตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมุสลิมหรือว่าอิสลามเกี่ยวข้องกับคนที่คุณคุยด้วยอ่ะเขาเป็นคนยังไงก็สรุปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับผมถึงแม้ว่าคุณนั้นจะเป็นมุสลิมใหม่หรือว่าคุณจะเพิ่งกล่าวคำรับศาสนาอิสลามเพียงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าหากว่าคุณนั้นมีความรู้มีความเข้าใจแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณรู้มาสิ่งที่คุณเข้าใจมามีหลักฐานมากเพียงพอมีเหตุผลมากเพียงพอคุณสามารถที่จะสอนอิสลามหรือว่ามุสลิมตั้งแต่กำเนิดได้ครับอิสลามไม่ห้ามเรื่องนี้เพราะว่าสำหรับอิสลามแล้วศาสนาคือการตักเตือนส่วนคนอื่นจะยอมรับการตักเตือนหรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวของเขานั่นเองครับผมประชาสัมพันธ์ก่อนจากการตอนนี้พีบิงครีมมาร์กเนี่ยสินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับผมใครที่มีปัญหาหน้าดำหน้าแห้งหน้าก้านผิวแห้งผิวมันมีรอยดำแดดมีรอยไหม้แดดนะครับผมพีบิงครีมมาร์กเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นสองกระปุกส่งฟรีเลยนะครับผม